สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะ FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวยเนาะค่ะมื้อนี้แอดก็ได้มาอยู่วัดป่าดงนาเพลินเนาะค่ะนี่
เห็นสอง เห็นสองหม่องพุ่นหาศูนย์
ค่ะมาติดตามแนวทางเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
หนูบ่เห็น
ว่าอาจารย์จะได้ตัวเด็ดตัวดีตัวไหนเนาะค่ะพี่น้องมารับชมรับฟังพร้อมกันเลยค่ะนมัสการค่
กลับมากลับมา
กราบนมัสการค่ะอาจารย์
ะ
อ่าสาธุสาธุอ่า
เอาขึ้นตาลปัดนี่ละ
อาจารย์ได้ยินข่าวว่าได้มาแล้วมันค่ะตูดสวดอภิธรรม
ได้แล้วได้แล้วสุดสุดสวดอภิธรรมโตะอภิธรรมกล้องอภิธรรมตาลปัดสวดก็ได้มาแล้ว
อืม
ซึ่งจะไปซื้อมาก้อนเนี่ยเออก็เป็นศรัทธาจากแอดมินเฮา YouTube เฮา FC เฮานี่ล่ะเออได้มาปั๊บก็ไปซื้อปั๊บหมดเด้
ค่ะ
เป็นวัตถุปัจจัยถึงราคามันก็อยู่นี่นี่ราคามันก็อยู่นี่
อ๋อมีใบสงใบเสร็จเรียบร้อย
นี่ราคามันอยู่นี่ เออนี่
ค่ะ
นี่คือราคามันก็อยู่นี่ราคาอยู่นี่
ค่ะ
เออ
FC เราก็สิเห็นอยู่แล้วล่ะเนาะ
เออเออเออ
ได้ ค่ะ ได้แล้วเนาะค่ะ
ราคาอยู่นี่อืมราคาอยู่นี่ละอืม
ก็ได้ไปทีละอย่างนี่แล้วค่ะเนาะอาจารย์เนาะ
ก็ได้ไปทีละอย่างวันนี้สำหรับมื้อเช้านี่ก็มี มีทั้งไม่ไม่ออกทางไก่เนาะเพิ่นมานั่นสายบุญเพิ่นเพิ่นโชคดีนำเพิ่นก็มาเพิ่นก็มาถวายปัจจุปัจจัยไว้ซื้อเคียงคู่โบตาซั่นเพิ่นว่า
อ๋อเครื่อง
ซื้อเคียงเคียงคู่โบตา
เครื่องปั่นไฟนี่บ่ค่ะ
เคียงปั่นไฟนี่เด้
อ๋อ
อืม
เออ
ที่ถวายใช่ไหมค่ะ
เด้อ อืม
อืม
นี่ล่ะแนวอยากได้อีกแต่ว่าอยากบอกญาติบอกโยมเฮาอยู่อ่าผู้ใดมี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 ศรัทธาร่วมอีกเนาะให้มันได้เนาะเคียงปั่นไฟบ้านเฮามันบ่มีไฟฟ้าบ่มีไฟฟ้าเด้หัวลงตัวนี้
ค่ะ
อืมนั่นล่ะอันนี้ก็อ่านเอาชื่อเพิ่นนี่เออมันก็เป็นเจ้าภาพสสมุดหัวใหญ่นำ
จ้ะ
เจ้าภาพสมุดหัวใหญ่
เออเห็นเด้
นี่บ่ค่ะ
2,009นี่น่ะ
โอ้ค่ะ
ค่ะ
เออเจ้าภาพสมุดหัวใหญ่นำอันนี้ก็เป็นแม่หยังก็ฮะน้อซอหยังนี่พลอย
คุณพลอยนภัส
คุณพลอยนภัสบ่อันเกียงหยังนี่
เกียงสินธนากุล
เออเกียงสินธนากุลนี่แหละเพิ่น้มาถวายประจูปัจจัยไว้แต่ซื้อเคียงคู่บุตาอยากได้ไว้ไว้นี่ละ
โอ เจ้าภาพเนาะค่ะ
ค่ะ
เจ้าเจ้าภาพ
สองหมื่นบาท สองหมื่นบาทแต่ว่าอันตัวนี้เพิ่นเอาไว้สมทบตัวนี้อันเศษมัน
ค่ะ
อ๋อค่ะ
สองหมื่นสี่ร้อยบาท
สามร้อยค่ะ ไปสามพัน
สามร้อยบ่
สองหมื่นสามพัน
สองหมื่นสามพัน
อืมบ่แม่นอันนี้เพิ่นเอาเอาใส่ตัวพี่
ค่ะ
ก็เป็นสองหมื่น
สามพัน สองหมื่น
สองหมื่นถ้วน
สองหมื่นสามร้อย
สามร้อยค่ะ
เออเพิ่นเอาใส่ให้สองหมื่นสามร้อยเพิ่นมีคนมี
ค่ะ
มีคนต่อยอดนำเพิ่นแต่ว่าสามพันหนึ่งเพิ่นว่าเอาใส่สมุดหัวใหญ่
ค่ะ
ค่ะ
เออก็สิเก็บไว้ซื้อเครื่องกุปตาเก่าหั่นล่ะเออ บาดก็มีทั้งแม่ทั้งมันดุงแม่หยังล่ะนี่แม่ยายสมบูรณ์บ่
จ้า
ยายสมบูรณ์อิหยังเนาะบาดนี้
พร้อมครอบครัว
พร้อมครอบครัว
พร้อมครอบครัวนี่ก็หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นสี่ร้อยบาท
สี่ร้อย
สี่ร้อยบาทค่ะ
เออเป็นบุญเป็นกุศลเนาะเพิ่นมาออกถวายประตูปัจจัยไว้แต่ซื้อเคียงปั่นไฟฟ้าที่เป็นเป็นเคียงคู่ปตาราคาเคียงอยู่สี่หมื่นสามราคาตัวเคียงสิบแรงก็สี่หมื่นสามคันโยมพ่อโยมแม่เฮาผู้มีจิตใส่ศรัทธาอยากออกร่วมกะโทรมาเนาะมีมี
ค่ะ
ค่ะ
เบอร์โทรให้อยู่เดี๋ยวสิแอดเพิ่นเอาเบอร์โทรใส่ท้ายๆให้เออนี่แหละก็เป็นบุญเป็นกุศลเนาะก็สิได้แล้วละเหลือบ่เหลือใจหนึ่ง
ค่ะ
จักหมื่นค่ะ
อืม
รวมกันหมดอันเครื่องปั่นไฟ
อ่ะรวมเคียงกันไฟกับเทิงสายเทิงหยังมันก็เขาเคียงอุปตาเนาะบ่ได้เอาเคียงปั่นไฟสำเร็จ
จ้า ค่ะ
มันมีได้อยู่แล้วเคียงอุปตาสี่หมื่นสามสิบแรง
อ๋อ ตอนนี้ก็ได้ไปจักหมื่นละ
เดี๋ยวนี้ได้ไปสามหมื่น
สามหมื่น
โอ้สามหมื่นแล้ว
สามหมื่น
เหลืออีกบ่หลาย
นะคะ
ปลายๆ
ค่ะอาจารย์
อืมใกล้แล้วแต่ว่าพูด
ใกล้แล้วค่ะ
เออบอก
เหลืออีกหมื่น
บอกญาติบอกโยมเพิ่นผู้ใดมีศรัทธาจะซื้อของใส่วัดซื้อใส่แล้วก็เอาไปนำเอาไปใช้บ่ได้
ค่ะ
ให้ให้พิมพ์พารวยให้ความพารวยเอาไปก็บ่เอาไปตั้งอยู่นี่
โอ้ ย
บ่เอาไปค่ะอาจารย์บ่อยากได้ปานใด
บ่เอ้นี่ล่ะ
บ่
บ่อยาก
อืม
ค่อยอยากได้ปานใดค่ะอาจารย์
ได้ไหมคะอันน่ะ
ครับสร้างไว้
มันยังบ่ถึงเวลา
อืม สิ่งวัดว่าสิ่งพระสงฆ์ต้องการอันซื้อให้เพิ่นได้นี่เป็นบุญเป็นกุศลหลายอีหลีเนาะ
จ้ะ
ค่ะ
เออนี่ล่ะสิ่งวัดสิ่งพระพระสงฆ์ที่วัดต้องการเป็นอันแบบนี้ล่ะ ได้บุญได้กุศลหลายคัน
ค่ะ
แนวเพิ่นบ่ต้องการ โอ้ซื้อมาได้เพิ่นก็บ่ได้ใช้เออ
อาจารย์บ่ฝันอีกบ่ค่ะตั้งแต่เฮ็ดไอ้ภูมิมันนี่
อยากได้ ก็ฝันตานั่นแหล้วอยู่เทิงกระดานแล้วฝันว่าเขาเล็กน้อยผู้ชายมาถวายน่ะ
แต่พุ่นได้บ่แต่ต่องวดพุ่น
อืม
เว้าให้ฟังหน่อยค่ะฝันว่าจั่งใด
เออฝันว่ามีผู้หญิงสองคน มีผู้หญิงสองคนแม่แม่ผู้หญิงหากรนั่นน่ะแม่เล็กน้อยหากรมานำกันสองคนอุ้มเล็กน้อยผู้ชายมา
ค่ะ ค่ะ
เออมักเล็กน้อยเพิ่นแข็งจีดีอยู่น้อยๆ <laughs> เอามาว่านว่านพระอาจารย์ เอาลูกมาให้เอามาให้จังได้นึงหั่นก็เล็กน้อยผู้หญิงมาให้ดอกแต่ว่าได้รับไว้เลขมันเข้าพุ่นล่ะ
ค่ะ
งวดนี้ก็ได้รับไว้คือเก่าเด้งวดนี้
โอ้ก็สิบ่เข้าอีกบ่ค่ะเลข
เอาอยู่เอาอยู่ได้เอาอยู่ได้เอาอยู่แต่ว่าญาติโยมก็จะทั้งในบ้านฝันดีดีเด้แต่ว่าเรียกมันก็หลายสำนักเนาะเรียกเอามากทั้งหลายก็
จักสิเข้าตรงใดติ
หลายภูมิบ่ค่ะอาจารย์
เออ มันหลายภูมิมันก็ต้องเน้นๆไปกับปู่ฤาษีเน้นดำกับยาสยาสมอนเป็นแม่ไล่เด้อเน้นๆไป
ค่ะ
ยาอามอนนี่ มามาตอนใดค่ะอาจารย์
ยาม่อนมันเกตูไปขอมือนั่นล่ะมือเพิ่นฟ้าวเมื่อแม่เพิ่นป่วย
อ๋อ ค่ะ
เออเพิ่นมามือใหม่ยามมื้อยามมื้อแลงยามมื้อเช้าเพิ่นมามือใหม่
อ๋อมือใหม่เพิ่นมาอีก
อืมแต่ว่าก็เรียกความฝันเรียกความฝันก็ฝันว่านั่นล่ะเล็กน้อย มีแม่มีแม่หญิงสองคนอุ้มเล็กน้อยมาให้หั่นล่ะอืมอุ้มเล็กน้อยมาให้ดินแนวแนวอยู่ลูกน้อยผู้ชายก็ได้รับเอา
ค่ะ
อืมได้รับเอาไว้ว่าไว้
ถ้า FC มาเห็นกระดานก็สิตื่นตัวเลข
อุปถัมภ์ในปการะ เออผู้ใดมาเห็นกระดานก็ตื่นตัวเลขต้องถามซะก่อนเด้ว่าเลขมันหลายค่ายมาเอาเนาะ
ค่ะ
ก็ต้องลงไว้เขาเจ้าหันยามมาถ่ายก็เขาเจ้าก็มาถ่ายรูปเอาอยู่ซุ่มเขาเจ้ามาก็ได้มื้อเช้าญาติโยมเขาเจ้าก็มาหลายอืมนั่งส่วนซานส่วนซาน
ยอด ยอดผ้าป่าได้ทั้งหมดเท่าไหร่ก็อาจารย์
นอปลาได้15,550บาท
ห้าร้อยห้าสิบแหม่มาลงไทยนั่นเทละบัน
ลงท้ายห้าศูนย์
อากลากเลยบาท50อยู่
หาศูนย์นี่
มีอยู่สมอง
มีทุกหม้อง
บ่บ่แม่นสิได้วงกลมหาศูนย์ไว้ติ
ย่านอยู่เหรอเนี่ยมันโกม50ไว้นั่นเนาะ
ญาติตอนนี้ก็ห้าศูนย์บ่
เออว่าปู่นินดำเพิ่นเน้นสามเน้นสามหาเด้อ
ปูอ๋อปูนี่นำเอิดเน้นสามหา
สามห้ากับสี่เจ็ด
เออแต่ว่าเพิ่นบังตัวหนึงไว้เพิ่นส่งไลน์มาบอกแล้วเดี๋ยวเพิ่นบังตัวหนึงไว้
บ่ค่ะ
มันสิบ่ว่าผมบ่ล่ะ
บ่ว่าดอก
บ่ว่าดอกมื้อนั้นก็ได้ออกคลิปอยู่ว่าเราบังไว้
เพิ่นบอกอยู่ว่าบังไว้บ่เป็นหยัง
บ่
เราบอกแล้วว่าปู่บังไว้เด้อตัวนี้ว่าซั่นถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิป
บอกกับตัว ญาติโยมสิได้ถูกเนาะ
อืมผู้ใดได้เบิ่งคลิปเต็มๆเด้อค่ะ
อืม
เบิ่งคำบอกของปู่นะคะ ปู่บอกอยู่แล้วว่า ปู่บังตัวใดไว้เนาะค่ะเนาะกับฟังคลิปให้จบนะคะ
นี่มันตัวมันบังโอ้บ่แม่นมันก็เป็น4เกตอยู่เก่าเพิ่นก็ว่าเพิ่นบังตัวหนึงไว้เนาะเนี่ยเพิ่นส่งไลน์มา
เพิ่นบังโตนี่ล่ะโตอันสองโตนี่ล่ะ
อืม เออ
เพิ่นว่าเลขไอ้
เพิ่นให้เพิ่นให้สองตัวนี้เพิ่นสิเพิ่นสิบังตัวเพิ่นสิบังสิแม่น85เด้อตัวเพิ่นสิบังนี่
บ่
บ่บ่ค่ะ
เพราะว่าในไลน์บ่มีแหม
เพิ่นบังตัวสี่เจ็ด
บ่
ว่า
สี่เจ็ดเจ็ดกับหนึ่ง
เจ็ดน่ะเป็นหยัง
ว่า
จ้าเพิ่นเว้าอยู่มื้อนั้น
เพิ่นเว้าอยู่ค่ะในคลิป
อืม
ก็ให้ FC ไปย้อนเบิ่งคลิปเด้อค่ะ
อืม
เด้อที่ได้ลงไปเนาะค่ะเนาะของ
อันนี้บ่ได้มาเนาะลืม
แม่นอืม
ปู่ฤาษีอินดำ ในในการไลฟ์สดมือที่ทำพิธีเนาะค่ะ วันที่ยี่สิบที่ผ่านมาเนาะค่ะเนาะ
อืม อืมถ้าก็พระอาจารย์อาจารย์สิเน้น0 085กับ085กับ10 10 14เท่านี้ล่ะ
ที่อาจารย์เน้นๆแม่นบ่ค่ะ
แม่น
หนึ่งห้าห้าหกสี่ห้านี่มันหยังคะนี่หนึ่งห้า
กับสิบสี่
ก็หนึ่งหาเล็กน้อยก็สิเป็นหนึ่งก็ผู้ชายก็สิเป็นห้าตั่ว
อ๋อห้าหก
เออห้าหกก็สิผู้ชายก็เราก็ตีไปเนาะ
อันนี้เลขอาจารย์ตีเอง
เออตีเองตีเอง
ค่ะ
อันสี่ห้านี่ก็เป็นผู้หญิงเล็กน้อยมาให้พระก็สิเป็นสี่ห้า <laughs> เออก็คิดเบิ่งเอาซอยซอยกันตีเนาะ
ค่ะ
ซอยกันตีเบิ่งว่าแม่นสิเออมันตีให้แล้ว เอาแล้วเราบ่น้อยเนี่ยซอยคิดซอยตีซอยซอยพิจารณาเบิ่งตั่วเออแนวใดมันสิดีแนวใดมันสิได้ อืม
เลขล่าง แต่ป่วนฤาษีเพิ่นเขียนหาศูนย์ให้ติ
อืมบ่ได้เขียนมีแต่สี่เจ็ด
อืมมีแต่สี่เจ็ด
เพิ่นเขียน 05ว่า
ปูได้เขียนอยู่บ่
เขียนอยู่ อันนี้ที่ตัวผมตัวเข้าใจว่าเพิ่นบ่เขียนตัว85พี่ดิแต่ว่าเบิ่งในขันน้ำมนต์อันนี้อยู่เบิ่งอยู่ในอันนั้นมีอยู่นี่นี่เด้อมันก็ยังมีอยู่นี่บ่แม่นว่าเขายังถ่ายรูปไว้อยู่ถ่ายรูปไว้อยู่บ่แม่นติ
อันในอ่างอันเด็กคันบ่
เออเลขขันในอ่างนั่นน่ะซื้อ
เลข เลขขันเลขน้ำตาเทียน
ห้วยซื้อฮอดอ่างมาบัดนี้เด้อมันธรรมดาเดินี่
ซื้ออ่างน้ำมนต์มาให้ปู่โดยเฉพาะ
โอ้ยนี่เด้เพิ่นเขียนอยู่นี่เด้05นี่เด้นี่เด้
ไหนค่ะ
นี่เด้05นี่เด้
โอ้โอ้โอ้เพิ่นเขียนรอบหลังเพิ่น
โอ้ที่เราเขียนให้
เขียนเขียนเขียนใส่ตัวนี้ครอบตัวนี้แต่ตัวเพิ่นเน้นนี่ก็คือสิแม่นตัวเพิ่นเน้นนี่ตัวเพิ่นวงกลมเพิ่นวงกลมสีเกสี
เขียนรอบหลัง สี่
สี่
เกตเนาะ
เจ็ดจ้ะเพิ่น
เจ็ดค่ะ
เออเพิ่นเน้นสีสิแม่นเน้นสีเกตน่ะ
เน้นสี่เจ็ด กับเจ็ดสามห้าล่ะ ที่ปูเน้นเจ็ดสามห้ากับสี่เจ็ด
อืม
กระตรงกับเลขไอ้ของยาสมอน
อืม
เนาะ
แม่น
ยาสมอนกับสี่เจ็ดห้าศูนย์
อืม
เอายาอมอนอีก
อืม
สามเจ็ดสี่
อืมญาแต่นี่ยังโดดๆนะ50ตัวเดียวโลด <laughs> เพิ่นศูนย์เพิ่นให้เพิ่นศูนย์เพิ่นให้ว่าซั่นตัวมื้อนั้น
กับยาตานี่
ค่ะ เพิ่นให้บ่
เออเพิ่นบ่มีผู้เพิ่นว่าบ่มีผู้หัวซาเพิ่นเด้
โอ้ยาอัน
เออ
ยาอมอน
ยายาตานี่
แม่น
ยาตานีบ่
แม่นยาแต่นี่เพิ่นให้ว่าซั่นตัวบ่มีบ่มีผู้หัวซาเพิ่น
จ้า
เออนะทางวัดเฮาก็คันผู้ใดโชคหมานหรือว่าอยากทำบุญก่อนโชคหมานก็ได้เนาะแม่นบ่
จ้า
เออมาอยากซื้อเครื่องปั่นไฟซอยอาจารย์อาจารย์ก็อนุโมทนาสาธุนำซื้อโลดสร้างกองบุญกองกุศลใส่วัดใส่ว่าบ่เป็นหยังผู้ใดก็ว่าสิบ่มาเห็นวัดนี้จักคนดอกสบาว่าคิดว่าสิเห็นบ่ซั่นน่ะพ้องคิดว่าสิเห็นบ่พิมพ์คิดว่าสิเห็นวัดนี้บ่
บ่จ้า
บ่ค่ะ
นั่นยังบ่เห็นอยู่นี่แม่นบ่ล่ะ
จ้า
เออ คนหลายๆก็ยังบ่เห็นอยู่ดิมาเห็นวัดนี้อยู่ขนาดอยู่ในหลืบปานนี้
ขนาดอยู่ไกลๆบางเที่ยก็ยังบ่ได้เห็นอยู่เนาะ
นั่นล่ะนั่นล่ะเออซื้อไว้
แต่ แต่ลูกว่า
อืม
อาจารย์เริ่มพุ่มหนึ่งเด้อค่ะนี่
ภูมิใดบาดนี่
พุ่มสร้างค่ะ
<laughs> ภูมิสร้างก็14ก็แม่นบ่
บ่ล่ะอาจารย์
เออ
หนึ่งหนึ่งกับหนึ่งเก้า
หนึ่งหนึ่งกับหนึ่งเก้าค่ะ
โอ้
พุ่มสร้าง
สร้าง11กับ19เออเว้า
ค่ะ
จ้า
ก็ได้ดอกว่ามันบ่มีหม้องลงแล้ว
ลูกบอกว่าให้เปลี่ยนกระดานไหมค่ะอาจารย์
เอาใหญ่กว่าเก่าไหมคะ
บอร์ดนักเรียนเลยเต้
บอร์ดนักเรียนเลย
เออ
ก็เนี่ยเดี๋ยวติดไว้นี่เลยค่ะอาจารย์นี่พอดี
อืม
มามาทุก
เนี่ย
อืม
มือเต็มทุกมือเต้
โอ้
อิหยังล่ะ
บ่ฝากกระดาน
อันนี้ก็สิอยู่ส่ำนี้ล่ะเออ
มาแต่ว่า
มักภูมิใดภูมิใดก็เบิ่งเอา
ตอนนี้ก็บ่พ่อเขียนแล้วค่ะยาตอนนี้ก็ได้แอบอยู่แล้วค่ะนี่
เห็นเก่าเนาะ
ญาตอนนี้ได้แอบอยู่กับผู้ภัย
ยาตานี่ก็ได้แอบอยู่เราก็ปูไผ่นั่น
ค่ะ
พุ่มสร้างพุ่มสร้างนี่
ผู้ แล้วก็พุ่มสร้างอย่าลืมนะค่ะอาจารย์ว่าพุ่มสร้างหมดงวดที่แล้ว
เอาเอานี่เลยนะเนาะ
ตานี่เห็นว่า
ก็นี่ก็เป็นตัวแนวทางของทางวัดดงนาเพลินเนาะค่ะแต่ละภูมิเนาะค่ะ
เมื่อว่าเมื่อตู้สวดอภิธรรมยังได้เหรอนี่
พี่น้อง
เออวันนี้อยากได้เคียงคู่ตา
ค่ะ ภูมิวัดเนาะค่ะเจ็ดสามห้าล่างสี่เจ็ดเนาะค่ะ แล้วก็แปดห้าแล้วก็ห้าศูนย์เนาะค่ะ พี่น้อง
หน้ามันนั่นเห็นหน้ากินยังไง
อาจารย์ฝันเนาะค่ะศูนย์แปดห้าล่างหนึ่งห้า
เนาะ
หนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งห้าเนาะค่ะ แล้วก็ห้าหกแล้วก็สี่ห้าเนาะค่ะ พี่น้อง ปูไพเนาะค่ะเก้าสามห้าล่างห้าศูนย์เนาะค่ะยาตอนนี้เนาะค่ะก็ห้าศูนย์ตัวเดียวเนาะค่ะ พี่น้อง
บอก FC ก็สับสน
ยาสมอนเนาะค่ะ ยาสมอน
ยาสบอนบอกเพิ่น
สามเจ็ดสี่ค่ะ พี่น้องแล้วก็แปดเจ็ดห้าเนาะค่ะพี่น้อง
บอกเพิ่นแน่สุด สุดน้อยได้แล้วเด้อเพิ่นเสียมาให้วันศีล
ค่ะยาตะเคียนนี่เนาะค่ะ พี่น้องหลายอันนั้นเนาะค่ะ
อืม
พี่น้องก็มักอะ
มักสำนักใดมักภูมิใดจัดเลยค่ะ
ดักไรก็จัดเอาพุ่มใดก็จัดเอาเนาะค่ะพี่น้องแต่มันก็เป็นตัวเดียวกันนะคะ
อืม
แต่สร้างนี่ค่ะช่างกันหนึ่งหนึ่งหนึ่งกับหนึ่งเก้าเนาะค่ะ แต่บ่ได้เขียนลงนะคะ พี่น้องมันเต็มค่ะ
อืม
พี่น้องค่ะมักตัวใดก็จัดคัดก็ผ่าน
มันเต็มหัว
มันเต็มค่ะ พี่น้องมันเต็มกระดานค่ะ พี่น้อง
เด็กพญานาคก็ยังมีอยู่ที่มื้อเช้านี่
ค่ะ นี่ก็เป็นเบอร์โทรนะคะ พี่น้องเบอร์โทรของทางพระอาจารย์เนาะค่ะ
ไม่นี่แล้วนี่
พี่น้องอยากร่วมทำบุญ
อาจารย์กระดานง่ายนี่เลย
ก็โทรมาหาทางพระอาจารย์ได้เลยค่ะนี่ค่ะอ่าเบอร์โทรพระอาจารย์ดงนาเพลินเนาะค่ะพี่น้องอยากร่วมทำบุญเนาะค่ะพี่น้องก็โทรมาเลยเด้อค่ะ
เขียน
นี่เดี๋ยว
แอดก็เป็นสะพานบุญให้เนาะค่ะ
เห็นหาศูนย์นี่ที่อยู่โพดปวก
สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ
นั่นอยู่โพดปวกเดียวกันหาศูนย์นี่เหรอ